อัปเดตด่วนล่าสุด ทางคณะรัฐมนตรี หรือ ครม.แจกเงินเต็มเต็มเพิ่มอีก ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิ้นเดือนที่กำลังจะมาถึงนี้ พี่น้องคนจนประชาชนทั่วไปเฮดังๆ มติที่ประชุมคณะรัฐมนตรี หรือ ครม.ได้มีการขออนุมัติไฟเขียวจ่ายเงินมาตราการเยียวยาในส่วนของบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเพิ่มไปเลยอีกคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเต็มๆอัตรา ไม่ต้องทำการลงทะเบียนเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นอีกต่อไป อีกทั้งก็จะได้รับเฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้น ทางรัฐบาลไทยได้มีการเคาะนโยบายมาตราการจ่ายเงินชดเชยรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แก่พี่น้องประชาชนทุกคนที่อยู่ในผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม มีจำนวนกว่า หกหมื่น คนทั่วประเทศไทย เนื่องจากผู้ประกันตนในส่วนของกลุ่มดังกล่าว นี้จะสามารถทำการจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมไม่ครบเป็นเวลานานถึง หก เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนย้อนหลังตามหลักกฎเกณฑ์เงื่อนไขจึงมีผู้ตกหล่นอีกทั้งยังไม่ได้รับการชดเชยในกรณีที่ว่างงาน ถ้าหากเกิดเหตุสุดวิสัยพิษโคโรนา สองพันสิบเก้า ในอัตราส่วน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รายวัน โดยทางสำนักงานประกันสังคม ได้ดำเนินการจ่ายเงินในงวดแรกในช่วงปลายเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาแต่กลับว่ามีพี่น้องประชาชนยังไม่ได้รับมาตราการช่วยเหลือดังกล่าว ไม่ครบทุกคน อีกทั้งยังติดปัญหาต่างๆในส่วนของข้อมูลการดำเนินการจ่ายเงิน ดังนั้นในวันที่ที่มีการประชุม ครม.หรือคณะรัฐมนตรี จึงได้มีการดำเนินการยืดระยะเวลาการจ่ายเงินออกไปอีกอย่างน้อยที่สุดเป็นเวลานานถึงสองเดือนเป็นจะได้รับเงินในส่วนนี้ภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ ทั้งนี้ผู้ที่ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไม่ต้องเดินทางไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมเตย่างใด และทางภาครัฐบาลไทย จะมีการดำเนินการโอนเงินเข้า สำนักงานประกันสังคมจะทำการส่งข้อความผ่าน เอส เอ็ม เอส แจ้งให้ทราบ สำหรับผู้ที่จะได้รับเงินในส่วนนี้จะต้องมีคุณสมบัติ ห้า ข้อดังต่อไปนี้ หนึ่ง ต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ในระบบประกันสังคม สอง ต้องมีสัญชาติไทย สาม อยู่ในกิจการ หรือธุรกิจต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมที่ผ่านมา สี่ จะต้องทำการจ่ายเงินสมทบเข้าในส่วนของกองทุนประกันสังคมไม่ครบเป็นเวลา หก เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน และข้อสุดท้ายจะต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาอื่นๆจากทางภาครัฐบาลไทยมาก่อน เช่น มาตราการของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และกระทรวงการคลัง เป็นต้น ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตาม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ